พาลูกๆมาชมสาครับพุ่นพุ่น สาโครงการ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ มีป้ายพร้อม หนึ่ง โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่ม เกษตรทฤษฎีใหม่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ นี่คือสาใหม่ อยู่หัวหน้าครับ พูนลงไปพูนกับแม่น ปลาป่ามกับหน้าครับป่ามก็กำลังสิเป็นลูก หน้ากำลังจะม่านครับ เขาก็งามพอประมาณเอ้าอีหยังล่ะอีหยังล่ะ เอาบ้าแม่เดี๋ยวมามาบัดนี้มาเบิ่งไปเบิ่งสาไป พากันเบิ่งสาไปอยากโตนบ่ ผู้ใดอยากโตนผู้ใดอยากโตนบักบักลาไฟเสื้อโตนบ่ หึ หรือบ้างแม่สิโตนบ่บักลาโตนบ่ล่ะ เอตาบ่สิโตนน่ะ บ่ทันโตนดอกป้าสันปะไป พ่ออยู่ว่าไปพุ่นไปพุ่นไป พุ่น ไปเงียนเฮาบัดนี้ปะพุ่นอยู่ทางพุ่น มา